มาแจกลูกสะกดคำสระอากันนะคะ ยังอยู่ที่สระอาอยู่นะ ตัวอักษรมี ดอเด็ก ตอเต่า งองู มาเริ่มกันเลยค่ะ คำที่หนึ่ง ดอ อาดา ดอ อาดา คำที่สองค่ะ ตอ อาตา ตอ อาตา คำที่สามค่ะ งอ อางา งอ อางา ทวนอีกครั้งนะคะ คำที่หนึ่งอ่านว่า ดออาดา ดอ อา ดา คำที่สองอ่านว่า ตออาตา ตอ อา ตา คำที่สามอ่านว่า งออางา งอ อา งา ถ้าไม่ทันก็เปิดดูอีกรอบนึงนะคะลูก